EP 4ค่ะ ต่อจากคราวที่แล้วเลยนะคะ กับไซรัปกับสุดยอดขนมหวานค่ะ อันนี้เราเล่นต่อจากคราวที่แล้วนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนกันบ้าง เพราะว่าเขาก่อสร้างแล้วก็เปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่า อยากได้กันดอฟคืนก็เลยมาที่นี่สินะ แต่เสียใจด้วยอย่ะ เธอทำงานให้พวกเราแล้ว ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ เจ้าเป็นคนบอกเองแท้ๆว่าข้าเป็นคนสร้างขึ้นมาน่ะ นางเป็นของข้า ฟังนะ ฉันไม่แลกเปลี่ยนกันดอฟกับตุ๊กตาเฮยเฮยของเธอหรอก เพราะงั้นเลิกมาเพ่นพ่านแถวนี้และทำให้ลูกค้าจ่ายเงินกลัวซะสิ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปซื้อลูกอมก็จะยกโทษให้เราใช่ไหมเหมียว เลิกเล่นคำว่าเหมียวได้แล้วเฟ้ย เหมียว <laughs> เฮ้ย ไม่นะ มิทินด้าสุดที่รักของข้า เจ้าแตกละเอียดเป็นเศษไปแล้ว ทางเลือกสุดท้ายที่มีก็คือต้องกินเจ้าสินะ แล้วก็ซื้อลูกอมเพิ่มอีก <laughs> เข้ามาสิ อย่ามาลักพาตัวกันดอฟไปตอนที่ฉันไม่ทันมองก็แล้วกัน ฉันไม่อยากเดินไปเอาคืนที่บ้านเธอหรอกนะ แน่นอนว่าเราไม่ทำหรอก ไม่งั้นจะกลายเป็นการลักพาตัวลูกอมเหมียว โอ้ คุณแม่มดกับคุณแมวก่อนหน้านี้นี่ โอ้ อยู่นี่ ช่างเป็นผิวพรรณอันแสนหวานที่งดงามอะไรเช่นนี้ และก็ถ้าข้าลองกินสักชิ้นส่วนของผมนั่นได้แล้วก็ เธอยังไม่เคยกินกันดอฟงั้นเหรอ แปลกจังเลย เธอเป็นคนสร้างขึ้นมาเองกับมือไม่ใช่หรอ นะ อุ๊ย นะ นั่นก็เพราะว่าข้าจำเป็นต้องให้นางอยู่ในสภาพที่ดีไร้รอยขีดข่วน แต่เพราะความอดกลั้นของข้า มันก็เลยส่งผลดีออกมานะ นางช่างสมบูรณ์แบบ ตอนนี้นายท่านเริ่มจะคุมตัวเองไม่ไหวแล้ว ให้นายท่านได้ลองชิมสักชิ้นก่อนที่จะเสียสติเถอะนะเหมียว แน่นอนว่าไม่ เธอจะกินลูกอมอะไรก็ได้ที่ร้านนี้ยกเว้นแต่กันดอล์ฟ โหดร้าย เจ้าแค่อยากเก็บนางไว้เป็นของตนเองใช่มั้ยล่ะ ข้าจะอดทนไปก่อนละกัน ก็ตอนนี้แค่ตอนนี้ละนะ อย่าลืมว่าโกเลมนั่นเป็นของใคร นั่นก็คือของข้า จ้า ๆ เลิกบ่นแล้วไปซื้อลูกอมแล้วก็ออกไปซะ อย่ามาร่ายเวทมนต์หยะแหยงของเธอหรือทำน้ำลายหกในสินค้าฉัน เวทมนต์มันไม่ได้น่าขยะแขยง แล้วเจ้าก็ควรว่าน้ำลายเป็นเหมือนคำชมต่างหาก ไปกันเถอะทอฟฟี่ ไปถล่มแผงไอติมแห่งนั้นกัน ครั้งหน้าถ้ามาอีก พวกเราน่าจะทำแกล้งว่าร้านปิดนะเนี่ย เช้าวันต่อมา กันดอล์ฟ นี่เธอกำลังทำอะไรอยู่ในห้องแล็บของฉันน่ะ อ้าว คุณไซรัป ฉันกำลังจัดวางชั้นหนังสือของคุณอยู่เลยนะ ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ แล้วนี่เธอมาทำอะไรตอน โอ๊ย ฉัน แล้วนี่เธอมาทำอะไรตอนเวลานี้เนี่ย อีกนานกว่าร้านจะเปิดนะ ฉันไม่จำเป็นต้องนอนค่ะ ยังไงก็เถอะ เธอไม่ควรลงมาย้ายข้าวของโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนะ ฉันไม่ชอบเลยน่ะ อ๋อ งั้นฉันขออนุญาตเข้าไปแล้วนะ ไม่ทันแล้วโว้ย แต่ช่างเถอะ ฉันว่ามันก็คงไม่เป็นอะไรหรอก คุณไซรัป ฉันเพิ่งอ่านหนังสือในห้องสมุดส่วนตัวของคุณ แล้วสังเกตอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ค่ะ หืม อะไรล่ะ มีแต่หนังสือน่าเบื่อทั้งนั้นเลยค่ะ อ๋อ ขอบใจนะ หน้าไซรัปแบบเหมือนแบบ เอิ่ม แต่ว่าก็มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ต่างออกไป มันเป็นแค่เล่มเดียวที่พูดถึงเรื่องเวทมนต์นะคะ เวทมนต์งั้นเหรอ เอาไปโยนทิ้ง เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมัน อ๋อ เป็นหนังสือคู่มือการทำอาหารเก่าของครอบครัวฉันน่ะ ยายฉันเป็นคนเขียนมันขึ้นมา กันดอฟสัมผัสได้ถึงพลังงานความระลึกถึงระดับสูง หัวใจเยือกเย็น หัวใจที่เยือกเย็นของคุณไซรัปถูกทำให้อบอุ่นขึ้นด้วยความทรงจำในวันวานสินะคะ <laughs> เหมือนกันดอฟมีจิตสัมผัสอะไรสักอย่างเลย จ้าจ้า เห็นหน้านี้ไหม ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กฉันฝันว่าอยากทำอันนี้ สุดยอดขนมหวานในตำนานที่กล่าวถึงกันว่าถูกทำขึ้นมาเพียงแค่ครั้งเดียวโดยนักเล่นแร่แปรธาตุผู้ยิ่งใหญ่ในที่สุดในโลก คะแนนรสชาติ 100 ดาว ระยะเวลาการจัดเก็บชั่วนิรันดร์ สำหรับผู้ที่ได้รับประทานขนมหวาน จะได้รับพรแห่งความโชคดี และความสุขที่เปี่ยมล้นพร้อมกับพบว่าตัวเองร้องไห้ออกมาโดยอธิบายเหตุผลไม่ได้ การรวบรวมวัตถุดิบสุดยอดขนมหวานจำเป็นต้องมีความสามารถในด้านเวทมนตร์และเชี่ยวชาญในวิทยาศาสตร์ จึงทำให้แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะทำขึ้นด้วยเพียงตัวคนเดียว สุดยอดขนมหวาน มันอร่อยไหมคะ อร่อยที่สุดในโลกเลยล่ะ ฉันเคยบอกพาทิตว่าจะทำให้เขากินด้วย แต่ว่าการหาวัตถุดิบหลักจะขาดเวทมนต์ไม่ได้ ฉันก็เลยรู้สึกยอมแพ้ไปน่ะ นายท่านพาทิตอยากกินสิ่งนี้เหรอ ใช่แล้วล่ะ แต่มันก็ผ่านมานานจนเขาจะลืมไปแล้ว คุณไซรัส พวกเรามาทำกันเถอะค่ะ เออ ก็อย่างที่ฉันบอกไปไงว่าจำเป็นต้องยอมแพ้ เพราะถ้าไม่มีเวทมนตร์ก็ทำขึ้นมาไม่ได้ เพราะงั้นฉันก็เลยไม่อยากทำ แต่ว่าเราลองขอคุณแม่มดให้พวกเราช่วยได้นะคะ ไม่มีทาง คุณไม่ควรทิ้งความฝันของตัวเองนะคะ นี่เป็นโอกาสที่พวกเราจะได้ทำงานร่วมกัน แล้วก็สนิทกันมากขึ้นนะคะ เธอเอาแต่พูดแบบนั้นตลอดเลยนะ นี่เธอหมกมุ่นแต่เรื่องเพื่อนหรือไง ถูกเผงค่ะ ก็ได้ เจ้าลูกอมพิลึก มาหาทางสร้างสุดยอดขนมหวานกันเถอะแบบไร้เวทมนตร์ เย้ <coughs> เย้ และในขณะนั้น นายท่านพระอาทิตย์ก็จะได้กินสุดยอดขนมหวาน คุณก็จะมากินกับฉัน คุณก็จะมากินฉันได้นะคะ ฉันบอกไปหลายพันรอบแล้ว ฉันจะไม่กินเธอ กันดอฟเสียใจค่ะ เอาเถอะ พวกเรามาศึกษาหาข้อมูลกันก่อน แล้วออกไปรวบรวมวัตถุดิบกัน เอาล่ะ ตามหาสารานุกรมที่เกี่ยวกับพืชไว้นะ นักแปลธาตุลูกอม น่าแปลกใจจริง และคุณก็พาผู้ช่วยคนใหม่ของคุณมาด้วย มีเหตุใดจึงพาคุณมาที่นี่งั้นหรอครับ คุณฝาแฝดที่แต่งตัวดูดีจากเมื่อวานนี่นา มาหาหนังสือเหมือนกันเหรอคะ ไม่ใช่หรอกสาวน้อย ครอบครัวของพวกเราเป็นเจ้าของห้องสมุดนี้น่ะ งั้นเหรอ คุณน่าจะรู้เรื่องนั้นแล้ว เพราะว่าคุณมาที่นี่ตั้งนานแล้วนี่ พวกเราอยู่ที่นี่กันตลอด ถ้าตามหาอะไรบางอย่างอยู่ ก็ให้พวกเรานำไปที่ชั้นหนังสือที่คุณต้องการได้นะครับ สะดวกจังแฮะ พวกเรากำลังตามหาพืชชนิดหนึ่งอยู่ ถ้าพวกนายช่วยพวกเรา มันจะดีมากเลย ยินดีให้บริการคุณนักแปรธาตุครับ พวกเราตั้งหน้าตั้งตาที่จะรอลิ้มรสสิ่งที่คุณจะสังเคราะห์ขึ้นมานะครับ อ้าว ไปต่อไม่ได้ พวกพืชในหนังสือนี่น่าสนใจไปหมดเลยนะคะ เลย อยากจะไปเห็นกับตาตัวเองสักครั้งจัง อ้าว ค้าง ค้าง ค้างอีกแล้ว เดินทางกับคุณไซรัป พวกเราจะต้องกลายเป็นเพื่อนสนิทกันแน่ ถ้าเดินทางไประยะไกลด้วยกัน หวังว่าสิ่งที่เราหาอยู่คงไม่ต้องไปไหนไกลมากนะ เจอแล้ว นี่แหละ พวกเรากำลังตามหามันอยู่ คิเมร่า ประกายน้ำตาค้าง สายพันธุ์หายากของสกุลวานิลา ที่เอาชีวิตรอดได้ในสภาพอันเยือกเย็นที่น่าทึ่ง พืชวิเศษนี้ พืชวิเศษนี้จะละลายกลายเป็นน้ำเมื่อนำออกจากสภาพอากาศที่หนาวจัด แต่ผลของมันสามารถเก็บอยู่ได้ถึง 3 วัน ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่ใช้เก็บ เนื่องจากพืชชนิดนี้เติบโตบนอุณหภูมิที่ต่ำกว่าศูนย์ จึงมีความเชื่อว่าเกิดมาจากน้ำตาของเทพีน้ำแข็ง ถ้าตามหนังสือบอก พวกเราจะหาได้ที่ภูเขาเซอร์บัต แต่ คงเป็นไปไม่ได้ เพราะเราต้องจำเป็นต้องใช้เวทมนต์ตอนนี้ตอนที่หามัน งั้น พวกเราก็ไปขอคุณแม่มดก็ได้ คุณแม่มดช่วยก็ได้ ฉันแน่ใจว่าคุณบัตเตอร์สกอตจะต้อง แน่นอนว่าไม่มีทาง งั้นไซรัปมีแผนการที่จะหาวัตถุดิบอันสุดท้ายยังไงเหรอคะ ฮ่า มันคงเป็นไปไม่ได้ ภูเขานั่นเป็นถิ่นของพวกมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่ง และอากาศที่หนาวจนแช่แข็งได้